ฮวงจุ้ยพลิกชีวิตแค่คิดให้เป็น รางน้ำฝนหน้าบ้าน หรือหลังคาที่ยื่นออกไปนอกรั้วบ้าน เมื่อเวลาฝนตกน้ำฝนไปตกนอกตัวบ้าน จะทำให้บ้านหลังนี้เก็บเงินไม่อยู่จริงหรือไม่ พอย่างเข้าสู่หน้าฝน ข้อมูลเชิงลบในศาสตร์ฮวงจุ้ยก็เริ่มมีออกมาเกี่ยวกับเรื่องรางน้ำฝนหน้าบ้าน ที่เป็นตัวตัดทรัพย์ หรือหลังคาบ้านที่ยื่นออกไปนอกรั้วบ้าน แล้วน้ำฝนไปตกนอกตัวบ้าน จะทำให้การเงินไหลออก หาเงินมาได้เท่าไหร่ คนอื่นเอาไปใช้หมดสำหรับเรื่องนี้หลักคิดง่ายๆ ถ้าเปรียบน้ำฝนเป็นเรื่องเงิน แล้วในฤดูอื่นที่ฝนไม่ตก เราจะหาเงินมาจากไหน ดังนั้นคิดดีๆก่อนที่จะรื้อรางน้ำฝน ปรับเปลี่ยนหลังคาใหม่ เพราะทำไปก็เสียเงินเปล่า และไม่ได้ช่วยให้เก็บเงินอยู่ คิดวิเคราะห์ด้วยหลักเหตุและผล คือหนทางเอาตัวรอดจากซินแสมโนศาสตร์ และพลิกร้ายให้กลายเป็นดีด้วยตัวท่านเอง ครับ